เข้าไปงูเหลือมแดกให้ละ นึกมาเอาไป
เคยให้เจ้าอะไรอะ ที่เขาอยู่ ไม่เจอไง
อะโถอยู่กับตีนเลย
อยู่เตนโถลูก
หัวอยู่กับตีนอะ
มันออกไปนู่นเลยไงล่ะ
ออกไปนู่นแล้วตัวมันยาว
อะไรวะ
น่าจะ3 เมตรกว่า
งูเหลือม
อะไรวะ
จับปลามั้ง
ปลาเพนขึ้นบนบก
อะไรวะเดือน มันมายังไงอ่ะ
นี่ไง
มันอยู่บนบก
เดี๋ยวย้อนกลับแล้วไง
เรียบร้อย
นี่มานี่แล้วหัวมานี่แล้ว
อ๋อนี่ไงเขาเจอ
ไอ้ห่าวไง โอ้โหใหญ่ไหมล่ะ
พอสมควร
น้องแขนนั้นพันหญ้าอยู่เลย
นะฮะ
โอ้
ของรู้จัก
ยมันจะมาเล่นแมวเขาวะสิ
เฮ้ยไม่ใช่เล็กเลยว่ะ
โอ้ยมันยาว3 เมตรกว่า
ไอ้หมายาวอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
ว่าอยู่แล้ว
เล่นแมวเล่นหมาเขาวะสิ
ยาว
ก็ค่ะ ยังไม่ได้กินอาหาร
ก็ผมดูหัวดูหางมันโอ้โหยาวจังเลย
ไอ้ห่ามันอดอยากเปล่าวะผอมจังเลย
ฮะ
มันน่าจะเข้าพรรษาแต่ไม่รู้จะเข้าพรรษามั่งเลยนึงเนี่ยธรรมดาเข้าพรรษาก็ต้อง
น้องมันเก่งนะ
จำศีลไปจำศีล
โอ้
พอได้
นั่นแหละ
นี่ก็ฝีมือพี่แจ๋วที่ว่าฝีมือ
เก็บไปยังเนี่ย
ผมเห็นเลย
ไอ้เจ้าลูกชาย
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
ฉีดแล้วใช่ไหมโอเคจะได้ไปโกฉีดแล้ว
ผมก็ฉีด ผมก็ฉีดแล้ว
ลุงครบหมดแล้ว เฮ้ยได้ฉีดยายัง
เรียบร้อยแล้วครบแล้ว
ครบแล้วไม่แล้วลูกอ่ะ
เหลือไอ้ลูกคนเดียวแหละ
มันคือรอฉีดที่มหาลัยไม่เพราะเราจะได้ติ๊กนี่ถ้าว่ารอฉีดที่
เออมันจะรอที่มอ
ดูดูนั่นนะดูไม่ได้
มหาลัย
เนี่ยเราจะมีเรื่องพูดนะ เจอใช่ไหม
ดู
โอ้เขาเจอกันกลางคืนนะเนื้อคู่อ่ะ
น่ะ
นั่นนะดูจริงๆดูพุ่งใส่เลย
โอ้โหแน่นอนเลย
เขารอจับหัวอยู่
รอจับหัว
อุ้ยตัวใหญ่เอาตัวนั้นมา
ไม่มีที่ไม้อยู่มันหิวดุ
เหมือนมันหิว อ๋อไม้มันอยู่นี่
ดุ
โอ้นี่ยังเห็น
โอ้โห
น่ะ
ไหมฮะ
ดุพุ่งก็ใส่เลย
เฮ้ยนี่ยังลูกพี่แจ๋ว
ยังลูก
นี่ยังลูก
มีแม่ต้องมี
นี่เคยตรงต้นตรงกอไผ่บ้านประจงเนี่ยที่พี่ดิดตรงบ้านน้องเดียวอ่ะ
เมื่อ
ตรงด้านพี่เดือนนั่นแหละ
เรียบร้อยจับเขาแล้ว
ตัวใหญ่กับแขนทูนอีก เลื้อยนี่อาดเลยอ่ะ
นี่ผมจับเมื่อ2 ปีกว่านั้นจะตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
เออ
เข้ามาในบ้านเลย
ใช่แล้ว
เข้าใต้ท้องรถเลย
ไอ้กบกลัว
วันนี้จับงูเหลือมนะคะ
ไม่เป็นไรเขาพิมพ์มืออยู่แล้ว
มืออาชีพมืออาชีพ
ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเขาก็ใส่กระสอบ
เมื่อวานจากเมื่อวานไอ้ เด็กบอยบางแก้วของนี้ สั่ง ที่เราทางละทางนี้
เดิน ร้อย ตัวยาวจังเลย ก็ไม่ยาว3 เมตรกว่า
ไอ้เก่งบอกให้เจี๊ยบลง
ตัวยาวหางเรียวปี๊ดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้กือไอ้กือ
อะไรกลัวไอ้กืองูไม่กลัวกลัวไอ้กือ
โอ้ยคือ
ใคร
เล่าดิ
ไอ้น้องเนี่ย
เออกลัว
เขากลัว
พ่อถูกเอาเคลียร์ไปเลยเราลอกให้น้องมัน
สังหารไปแล้ว
ใจแวบเลยนะดูนะดูมันเหนื่อยนะ คนมันกลัวอะไรไม่ได้เลยนะ
คนกลัวคนกลัว
ใจสั่นเลย
ตัวงูตัวตั้งใหญ่ไม่กลัวแต่กลัวไอ้คือ คนกลัวก็คือต้องกลัว น่าจะยาวประมาณ3 เมตร
ได้สะ
3 เมตรกว่า